ลมแรงมากค่ะทุกคน ให้ฟังเสียงค่ะ ต้นไม้ในสวนของเพื่อนบ้านหักเลยของเราก็หักดูค่ะ ต้นอาคาเซียเขาไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ นะ ตอนนี้9 โมงค่ะทุกคนวันนี้มีแดดน้อยนึงค่ะ แต่ว่าลม ดูใบ ต้นเมเปิลมันหล่น โอ้ย ป๊าดลมแรงซะจนกุหลาบ ไอ้นี่ อยู่ไหมนี่มันไม่อยู่นะเนี่ย ลมมันแรงมาก
กบไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เนี่ย ถ้าเราเดินแล้วก็มีเสียงสะเทือน ตัวนี้มันก็จะส่งเสียงค่ะทุกคน ใส่แบตเตอรี่ไว้นะคะเนี่ย ได้ยินไหมคะ คือเครื่องมือสำหรับไล่ตัวตุ่นค่ะทุกคน เขาก็จะส่งสัญญาณอยู่นะคะ กบเดินมากบยังหาไม่เจอเลย ผักชีค่ะทุกคน กบอบไว้ในนี้เลยนะคะเนี่ย ไม่ตายไม่ตายอบไว้อบไว้ ร้อนเหมือนกันนั่นเนี่ย นี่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 ไอน้ำขึ้นเลย อยู่ข้างนอกนี่แหละ
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับกบค่ะแม่บ้านเบลเยียมนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะทุกคนหนาวกว่าทุกวันเลยนะคะ8 องศาเท่านั้นค่ะลมแรงมากเลยค่ะ มันดังวีดวีดวีดเลยค่ะ เปิดหน้าต่างออกไปนี่แบบว่า ยืนไม่ได้เลยค่ะทุกคนระวังปลิวเลยล่ะค่ะ ของทุกอย่างที่กบวางไว้พวกกระถางต้นไม้ปลิวว่อนเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันตกไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ หลายวันแล้วนะคะที่กบไม่ได้อยู่บ้านเลยค่ะ ออกจากบ้านเกือบทุกวัน เพื่อที่จะไปหาวัตถุดิบไปหาซื้อถ้วยชามไปเตรียมของนะคะ ทุกคนเพราะว่า จำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะคะ ที่กบบอกว่าเพื่อนคุณสามีจะให้กบทำอาหารให้กับแขกของเขานะคะ แขก10 คนนะคะ ก็เลยเดินทางไปในหลาย ๆ เมืองนะคะ อย่างเช่นคลิปที่แล้วนะคะ ที่กบได้ไปที่เมืองเก้งนะคะ ทุกคนกบก็ไปหาอุปกรณ์ก็ได้มาครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะ อย่างพวก น้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกอันนี้คือไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่ากบ สัญญาว่าจะทำน้ำผัดไทยน้ำซอสผัดไทยให้กับเพื่อนๆที่ขอมานะคะ กบก็เลยไม่มีวัตถุดิบตัวนี้นะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทำวิดีโอตัวนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ลืมแน่นอนค่ะ เมื่อไหร่ที่กบได้ไปแล้วก็เขามีนะคะ กบก็จะซื้อมาเตรียมแล้วก็ทำวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ลืมแน่นอนค่ะ สัญญาแล้วนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปตลาดสดตอนเช้าค่ะทุกคน เพราะว่าจะไปดูมะม่วงค่ะ เมนูที่กบจะทำเป็นอาหารของหวานก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ก็เลยต้องไปดูมะม่วงก่อนว่ามีไหม ถ้ามีก็จะได้ซื้อมาเลยนะคะ ซื้อมาแล้วก็จะได้มาบ่มค่ะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยฉ่ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเปรี้ยวนะคะ เอามาบ่มสัก1อาทิตย์พอดีถึงวันงานก็จะได้แบบกินหวานๆกับข้าวเหนียวแบบ ฉ่ำๆกะทินะคะ ช่วงนี้กบงานเข้าค่ะทุกคนงานเข้าจริงๆค่ะ คือเพื่อนบ้านฝรั่งแถวบ้านใกล้เคียงกันนี้นะคะสองสามหลังถัดไปนี่ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะจัดเลี้ยงเพื่อน ในกลุ่มเพื่อนญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เพื่อนมาที่บ้านเขาอยากกินอาหารไทยค่ะ อันนี้กบก็ยังไม่รู้ว่าจะให้กบไปเป็นแม่ครัว หรือจะให้กบไปเป็นผู้สอนในการทำอาหารไทยที่บ้านเขา หรือว่าจะให้เราทำที่บ้านเราแล้วยกอาหารไปให้เขาที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็เดี๋ยวจะรอคุยกันทีหลังค่ะ แต่น่าจะเป็นเดือนหน้าหรือว่าช่วงคริสต์มาสคือคุยกันนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเอากุญแจมาฝากไว้ให้เราไปดูแมวดูไก่เขาไป holiday กันนะคะ ก็เลยได้คุยกันนิดนึง แต่ว่าพูดเกริ่นๆไปแล้วว่าต้องทำอาหารไทยนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปก็คืออาทิตย์หน้าทำอาหารให้กับเพื่อนคุณสามี แล้วก็หลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้เดินทางไปบ้านทวดค่ะ บ้านคุณทวดของคุณสามีค่ะ เพราะว่าเราเจอกันในวันที่เราไปเผาศพคุณพ่อ และเขาก็เชิญเราไปที่ ลักเซมเบิร์กค่ะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอาทิตย์ที่ 20 ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาทิตย์ที่ 19 นี้เราก็จะเดินทางไปที่ลักเซมเบิร์กนะคะ แล้วหลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปกบก็ต้องทำกับข้าวเลี้ยงแขกอีกค่ะ เพื่อนคุณสามีจะมาที่บ้านนะคะ โอ้ยงานนี้เดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ เมนูอาหารไทยทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่คนเรียกร้องมานะคะ หลังจากคลิปที่แล้วค่ะ สามีกบได้กินหนังไก่ไปแล้วนะคะ ซึ่งแปลกมากสำหรับฝรั่งนะคะ และเขาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าฉันจะสามารถกินหนังไก่ได้ <laughs> เดี๋ยวถ้ากบได้ไปเมืองไทยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่กบจะให้สามีกบทำก็คือกินแมลงค่ะ ทุกคนกินแมลงทอดนะคะ ที่นี่ฝรั่งเขาจะร้องยี่นะคะ ทุกคนเขาไม่ค่อยอยากจะกินอะไรที่เหมือนบ้านเราสักเท่าไหร่ค่ะ คือตอนนี้ทางครอบครัวกบที่เมืองไทยก็เริ่มเลี้ยงแมลงแล้วนะคะ เลี้ยงตั๊กแตนค่ะ เลี้ยงเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปที่เขากำลังฮิตเลี้ยงค่ะ ตอนนี้ก็ได้2โลง3โลงแล้วนะคะ ก็ลุ้นต่อไปว่าจะได้กี่โลงค่ะ เมื่อก่อนพ่อกบก็เลี้ยงหลายอย่างนะคะ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงจิ้งหรีด คือประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีที่ดินกว้างขวางเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์นะคะ รอบนี้ชักเอาจริงเอาจังค่ะ ตั๊กแตนได้3โรงใหญ่ๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะผลิตโรงที่4แล้วค่ะ
คนขยันแห่งชาติค่ะทุกคน ลุยแล้วค่ะ ลุยแล้วตัดหญ้าค่ะ ทำงานตอนนี้ก็ยังไม่ได้เวลาเลิกนะคะ แต่แกไม่มีงานค่ะตอนนี้ เพราะว่าออกไปถ่ายรูปไม่ได้ บรรยากาศมันไม่ดี แสงมันไม่ได้ ก็เลยชวนกบไปจะไปกินข้าวข้างนอกค่ะ แต่กบไม่ไปค่ะทุกคน บอกว่าวันนี้วันพิเศษนะ พิเศษทั้งปี ไม่เอาค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะอ้วน กบก็เลยให้แกไปทำอะไรก็ได้ ที่แก จะ สามารถปลุกความ กระตือรือร้นของแกได้ แกก็เลยไปตัดหญ้าค่ะทุกคน <laughs> แบตเตอรี่ก็มีอยู่3ก้อนหมดแล้วก็หมดเลย ไม่ทั่วสวนหรอกค่ะ แต่ขอให้ได้ทำงานไปแล้วค่ะ หนาวนะคะทุกคนเนี่ย ตอนนี้8องศาแล้วค่ะ แดดนั่นก็ไม่ใช่ว่าจะอุ่นนะคะนั่นนู่นที่สวนที่ไร่นู่นเขาก็ลงมาพรวนดินจะปลูกอะไรต่อก็ไม่รู้ค่ะรถแต๊กๆนู่น แสงสวยจังเลยเนาะดูค่ะทุกคนบรรยากาศ ยามเย็นค่ะ กบเข้าบ้านก่อนนะคะ กบหนาว โอ้ย
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาคุยกันเล็กน้อยนะคะ เย็นนี้กบจะทำขนมค่ะทุกคน จะลองทำขนมเค้กให้คุณสามีนะคะ เพราะว่าสามีกบเคยไปกินที่อเมซอนที่ประเทศไทยแล้วเขาชอบนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำให้คุณสามีกินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ เมนูของกบในวันนี้ก็คือเครปเค้กชาเขียวค่ะ นี่ก็เป็นแป้งเค้กของเรานะคะ กบก็ได้ทำการผสมเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กรอง1ครั้ง แล้วก็นำเข้าตู้เย็นแรปไว้ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลานำออกมาทำขนมแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ ก่อนใช้ก็ทาด้วยเนยก่อนค่ะ ใช้ทิชชู่นะคะ ทาเนยบางๆที่กระทะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งของเราลงไปพอประมาณค่ะ ไม่เยอะไม่มากจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็วนๆส่ายๆให้เขาวนได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มผุดๆพองๆขึ้นมานะคะ นั่นก็แปลว่าสุกแล้วค่ะทุกคน ของกบบางอันก็บาง บางอันก็หนาเหมือนกันค่ะ ก็กะกะเอา ส่วนขอบถ้ามันไหม้เกินไป มันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ของกบก็มีไหม้เหมือนกันค่ะ ช่วงแรกๆค่ะ ช่วงหลังๆมาก็เริ่มรู้ความร้อนของกระทะแล้วค่ะ มือก็จะเริ่มนิ่ง มันก็จะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ พองๆแบบนี้เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะทุกคน ถ้ามันสุกขอบมันก็จะแซะออกได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาไปคว่ำลงใส่ตะแกรงปล่อยไว้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วเราก็จะมาประกอบเป็นเค้กกันค่ะ แผ่นนี้ของกบก็จะหนาหน่อยค่ะทุกคน <laughs> ก็ใส่เยอะเกินไปค่ะ เพราะว่ากระชอนมันใหญ่ค่ะ กบก็กะเอาเหมือนกัน ถ้ามันสุกมันก็จะแซะง่ายๆแบบนี้นะคะ ร่อนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปคว่ำได้เลยค่ะ งานนี้กบไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ออกมาก็รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ